สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะวันนี้นะฮะจะเป็นเมนูโกโก้เย็นนะครับผมซึ่งโกโก้วันนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือผมจะเอามันม่วงหรือว่าผงมันม่วงนะครับไป mix หรือว่าผสมกับตัวเมนูโกโก้เย็นนะครับเพื่อให้ตัวรสชาติแล้วก็กลิ่นแล้วก็สีสันของเมนูโกโก้ของเราในวันนี้นะครับมีความแปลกใหม่มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้สีสันที่แปลกแล้วก็รสชาติที่ เปลี่ยนไปจากโกโก้ที่เราเคยชงแบบเดิมๆนะครับผมการชงส่วนผสมเนี่ยก็จะเหมือนกับการชงคล้ายๆกับการชงโกโก้โดยทั่วไปนะครับแต่ว่าก็จะเพิ่มในเรื่องของมันม่วงมาแค่นั้นเองนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปชมเมนูโกโก้มันม่วงนะครับในแบบและสไตล์ของคนทำกินกันเลยครับ โอเคครับผมส่วนผสมหลักๆนะครับอันดับแรกนะครับจะมีผงผงโกโก้นะครับผมอันดับที่สองต่อมาก็จะเป็นผงมันม่วงนะฮะอันนี้เป็นส่วนผสมเมนหลักเลย ตัวผงมันม่วงเนี่ยตัวนี้จะเป็นของมณี coffee นะครับ อ่าเป็นของมณี coffee นะครับตัวสี่ สี่ร้อยกรัมนะฮะ คือตัวผงมันม่วงมันจะมีรสชาติคล้ายๆกับเผือกนะฮะอันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะเคยทำเมนูมันม่วงนมสดไปแล้วนะครับ ในตัวมันม่วงเนี่ยมันจะมีทั้งตัวผงมันม่วง มีครีมนะฮะเป็นพวกครีมครีมที่ให้ความมันนะครับแล้วก็ มีตัวน้ำตาล น้ำตาลทราย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำตาลทรายหรือว่าเป็นอะไรแต่ว่ามันจะมีรสหวานนะฮะอยู่ในนี้นะครับดังนั้นในเมนูนี้นะฮะเราจะไม่เติมน้ำตาลทรายลงไปนะครับเราจะใช้ความหวานจากตัว ผงมันม่วงแล้วก็นมข้นหวานแค่นั้นเองแล้วก็ ส่วนตัวซอสช็อกโกแลตที่เราเติมลงไปผมก็จะไม่ใช้นะฮะเพื่อที่จะให้ตัว โกโก้มันม่วงเราเนี่ยนะครับมีความชัดเจนในเรื่องของรสชาติทั้งสองฝั่งมากขึ้นถ้าเกิดเราใส่ตัวซอสช็อกโกแลตไปก็อาจจะทำให้ตัว รสชาติมัน มาทางโกโก้มาก นะครับผมก็จะใช้แค่ ส่วนผสมแค่โกโก้แล้วก็ตัวผงมันม่วงแล้วก็ส่วนผสมเครื่องปรุงอย่างอื่น โอเคครับก็อันนี้ผมจะใช้น้ำร้อนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ เพื่อที่จะละลายเครื่องปรุงเราทั้งสองตัวนะครับผม ก็เริ่มส่วนผสมกันเลยนะครับก็เริ่มจากตัวผงโกโก้นะครับสองช้อนชงประมาณนี้นะครับ สองช้อนชงหรือว่าสองช้อนชาก็ได้พูนๆเนี่ยนะครับ ชง ผงโกโก้ให้ละลายก่อนนะเพราะว่าผงโกโก้มันจะค่อนข้างที่จะละลายคือมันละลายเร็วแหละแต่มันจะชอบจับตัวกันเป็นก้อนเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆว่ามัน ไปติดอยู่ที่ก้นแก้วหรือเปล่าเป็นก้อนๆหรือเปล่าต้องละลายให้หมดนะครับ อืม โอเคเมื่อผงโกโก้ละลายแล้วนะครับเราก็จะใช้ตัวผงมันม่วงในอัตราส่วนเท่ากันเลยก็คือสองช้อนชงนะครับ นี่นะฮะสองช้อนชง มันม่วงมันมีความหวานอยู่แล้วเนาะ โอเค เนื่องจากตัวผงมันม่วงของมณี coffee นะครับ มีความมันความหวานอยู่แล้วในตัวนะครับ ดังนั้นผมจะเติมความมันจากครีมเทียมลงไปแค่หนึ่งช้อนโต๊ะพอนะครับ เติมลงไปแค่นี้ น้ำตาลทรายไม่ต้องนะครับ เป็นผงกราซิโอโซนะครับ ที่ผมใช้วันนี้เป็นครีมไม่มีไขมันทรานส์นะครับ โอเค ต่อไปเป็นนมข้นหวานนะครับ หนึ่งออนซ์หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร ครับผม ก็จะเป็นส่วนผสม หลักๆที่ผมจะใช้กับเมนูอื่นๆทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าพวกนมข้นจืดนมข้นหวานผมก็ จะใช้ไม่เกินนี้นะครับ ในเมนูเย็นนะครับ จะใช้อยู่ที่หนึ่งออนซ์เนี่ยนะครับ ต่อไปเป็นนมข้นจืดนะครับ หนึ่งออนซ์เท่ากันครับผม เมนูโกโก้ เมนูพวกเผือกพวก มันม่วงเนี่ย มันจะให้รส จะต้องทำรสชาติที่ออกมันๆหน่อยถึงจะอร่อย อ่า อันนี้เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีของโกโก้เราวันนี้นะฮะ จะออกอมม่วงนิดๆนะครับ ถ้ามองจากตาเปล่านะ เนื่องจากเรามี ผงมันม่วงอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็แก้วเสิร์ฟวันนี้เป็นแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ ที่ใช้ในร้านนะครับ เก้าสิบแปด มิลลิเมตรนะครับผม เป็นแก้วเพชรครับผม ใส่น้ำแข็งแล้วก็เติมโกโก้มันม่วงเราลงไป ก็เป็นเมนูทำง่ายๆนะครับ ไม่ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถใช้กับ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง ออนซ์ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น สิบแปด ออนซ์หรือ สิบหก ออนซ์เนี่ย จะต้องลดในเรื่องของน้ำร้อน แล้วก็ในเรื่องของความหวานลงไปด้วยนะครับ ส่วนผงโกโก้กับผงมันม่วงก็ใช้เท่าเดิมได้นะครับ จะต้องลดในเรื่องของน้ำร้อนแล้วก็ความหวานลงไปนะครับ จริงๆ ยี่สิบ กับ ยี่สิบสอง เนี่ย ผมจะใช้สูตรค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แทบจะเท่ากันเลยนะครับผม โอเค ท็อปด้วยฟองนมลงไป โอเคครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโกโก้มันม่วงของผมนะครับผมในแบบของคนทำกินนะครับ ก็ส่วนผสมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะคล้ายๆกับการชงเมนูเย็นทั่วๆไปในในสูตรของผมนะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะพิเศษในเรื่องของสองรสชาติมาผสมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชิมโกโก้มันม่วงกันครับผม เดี๋ยวว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนี้นะฮะ โกโก้มันม่วงเรานะครับ ถ้าดูจากตาเปล่านะครับ ก็สีโกโก้มันจะอมม่วงนิดๆนะครับ มันจะออกไม่ไม่ออกสี มันจะไม่ออกสีของโกโก้ เหมือนกับที่เราเคยชงนะครับ เนี่ยมันจะ อมสีม่วงๆนิดๆนะครับ เสน่ห์ของตัวผงมันม่วงก็คือเวลาเราดื่มเนี่ยมันจะดูหนุบหนับอยู่ที่คอเรานะครับ บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่ชอบมันดูแบบ เลี่ยนๆหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะดูหนุบที่โคนลิ้นเราอะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ามันมันหนึบดีผมชอบนะสำหรับรสชาติของมันม่วงนะฮะ โอเค อืม คือเอาเข้าจริงๆแล้วกลิ่นมันม่วงโดดโดดกว่าโกโก้อีกนะ แต่มันก็จะไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับการชงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ากลิ่นที่ผมได้รับก็คือ มันม่วงมันจะโดดกว่าโกโก้ มันจะกลิ่นแรงกว่า แต่ในเรื่องของรสชาติมันก็แบ่งกัน ครึ่งๆเลย เพราะว่า โกโก้ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอะครับ คือมันจะดูออกเป็นขมๆนิดๆ แต่ว่าความหอมของมันม่วงนี้คือ คือ น่าจะเด่นกว่าตัวโกโก้เลยก็ได้ ถ้าเพื่อนๆลองทำก็อาจจะลดตัวผงมันม่วงลงก็ได้นะครับ ถามว่าเมนูนี้ทำขายได้ไหม คือทำขายได้เลยครับ แต่ก็ต้องไปดูถึงเรื่องต้นทุนนะ เพราะในคลิปนี้ผมไม่ได้คำนวณต้นทุนให้กับเพื่อนๆนะครับ ตัวผงมันม่วงของของมณี coffee นะครับ สี่ร้อย กรัม ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ก็ใช้ได้นานนะครับ เพราะว่าเราใช้แค่ประมาณ หนึ่งหรือสองช้อนชงแค่นั้นเอง นะครับ เมนูนี้ถือว่าผ่านนะครับสำหรับเมนูโกโก้มันม่วงนะครับผม ส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ผมทำไว้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับรสแล้วก็เพิ่มส่วนผสมดูนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับ ต้องลองชิมดูก่อนที่จะทำขายนะครับ ว่ารสชาติมัน มันถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ ผมก็มีมาฝากแค่นี้นะครับ ผมก็มีเมนูอื่นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วกด ติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อร่อยครับผม